อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อเรื่องจำนวนจริง ซึ่งจำนวนจริงที่เราทราบก็คือมีจำนวนเชิงซ้อน แต่จำนวนเชิงซ้อนที่นักเรียนเห็นนี้เราจะไปเรียนตอนหัวข้อตอนเราอยู่ม ห้า ม สี่ เราจะเรียนแค่นี้ลูกจำนวนจริง ซึ่งจำนวนจริงจะมีจำนวนอตรรกยะ และก็จำนวนตรรกยะนั่นเองจำนวนจริงจะประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะ นักเรียนคะจำนวนจริงถ้าเขียนเป็นแผนภาพก็จะได้เป็นจำนวนตรรกยะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอตรรกยะ เหมือนมือเรามีอยู่สอง สองด้าน อีกด้านหนึ่งเป็นตรรกยะ อีกด้านหนึ่งเป็นอตรรกยะ <coughs> ซึ่งจำนวนตรรกยะนักเรียนสังเกตดูว่าจะแบ่งออกเป็นจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อีกอันหนึ่งเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มนักเรียนทราบอยู่แล้วว่ามีเต็มอะไรบ้างคะ เต็มบวก เต็มลบ ตรงกลางให้เป็นเต็มศูนย์ คราวนี้คุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังว่าจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม มีอะไรบ้าง อ่ะ นักเรียนมาดู เขียนเลยนะคะ ตรงนี้จำนวนจริง จำนวนจริงตัวย่อของมันก็คือตัว R นั่นเอง อีกฝั่งด้านหนึ่งก็คือจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะตัวย่อคือตัว Q จำนวนอตรรกยะตัวย่อของมันคือ Q prime Q prime ก็คือ Q แล้วมี dash ตรงนี้คือ Q prime ถ้าหลักๆนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนตรรกยะของคุณครูจะแบ่งออกเป็นสามแบบ คือจำนวนเต็ม ทศนิยม และก็อะไรคะ เศษส่วน เศษส่วนมีอะไรบ้าง ครูขอพูดถึงเศษส่วนก่อน เศษส่วนมีอะไรบ้างคะ เศษส่วน จำนวนที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนก็คือหนึ่งส่วนสอง สามส่วนสี่ ห้าส่วนหกได้ไหมลูก อะไรอีกที่นักเรียนนึกออก เจ็ดส่วนแปดได้ไหม อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ จำนวนที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วน แสดงว่าจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปเศษส่วน เป็นจำนวนตรรกยะ และยังเป็นจำนวนจริงด้วย คราวนี้นักเรียนมาดู ตัวต่อไปคือทศนิยมซ้ำ ทศนิยมซ้ำหมายความว่า ศูนย์จุดหก ซ้ำ ศูนย์จุดหก ซ้ำหมายความว่าไงลูก ถ้าเขียนจริงๆแล้วก็คือ ศูนย์จุดหก หก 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 มันซ้ำที่เลขหกเนาะ ซ้ำที่เลขหกก็คือซ้ำไปเรื่อยๆที่เลขหก อันนี้เขาเรียกว่าถ้าเขียนใหม่ก็จะเป็นอะไรคะ ศูนย์จุดหก ซ้ำ บรรทัดที่สองนักเรียนจะเห็นว่าเป็นศูนย์จุดอะไรคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามซ้ำถ้าเขียนใหม่ก็จะได้ว่าอะไรคะ ศูนย์จุด หนึ่งสองสาม มันซ้ำที่เลขอะไรคะหนึ่ง สองกับสามตอนเราจุดเราจะจุดแค่เลขหนึ่งกับเลขอะไรคะสาม บรรทัดที่สามคืออะไรลูก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสองแสดงว่ามันซ้ำที่เลขอะไรลูกศูนย์จุดอะไรคะ โอ้ยโทษที แสดงว่ามันซ้ำที่เลขอะไร ซ้ำที่เลขหนึ่งสอง กับหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองซ้ำแสดงว่าซ้ำที่หนึ่งสอง หนึ่งสอง อันนี้เขาเรียกว่าทศนิยมซ้ำ แสดงว่าถ้าพูดจริงๆแล้วทศนิยมซ้ำก็คือเป็นจำนวนตรรกยะ และก็เป็นจำนวนอะไรด้วยจริงด้วย สุดท้ายคือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มจะแบ่งออกเป็น สามแบบ เต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มอะไรคะเต็มศูนย์อ่ะคราวนี้เรามาดูเต็มอันแรกก่อน เต็มอันแรกครู เป็นเต็มบวกเต็มบวกมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึง infinity เต็มลบล่ะก็จะมีอะไรบ้างเต็มลบ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามจุดจุดจุดไปถึง infinity ศูนย์ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือเลขอะไรคะเลขศูนย์แค่ตัวเดียวนี่แหละ คราวนี้นักเรียนมาดูเต็มบวกก่อนนะเต็มบวกกูจะอธิบายถึงเต็มบวกก่อน เต็มบวกตัวแรกคือหนึ่ง ครูถามว่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือเลขอะไร น้อยที่สุดคือเลขอะไรคะน้อยที่สุดคือเลขเลขหนึ่งอันนี้คือน้อยสุด จำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดคืออะไรคะ infinity คือตัวที่มากที่สุด คราวนี้มาดูจำนวนเต็มลบสิลูกจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบที่ มากที่สุดคือเลขอะไรคะมากที่สุดคือ ลบหนึ่ง น้อยที่สุดคืออะไร infinity อันนี้คือจำนวนเต็ม อ่ะครูถามอีกจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะไหม เป็น จำนวนเต็ม เป็นจำนวนจริงไหมเป็น ครูถามใหม่จำนวนเต็มเป็นจำนวนอตรรกยะไหมเป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะจำนวนเต็มไม่ใช่จำนวนอตรรกยะ มันเป็นจำนวนอะไรคะตรรกยะแค่ตัวเดียว โอเคเนาะ คราวนี้เรามาดูตัวต่อไปคือจำนวนนับ จำนวนนับตัวย่อคือตัว n จำนวนนับ กูถามหน่อยว่าจำนวนนับเริ่มต้นที่เลขอะไรคะ เราจะเริ่มต้น ถ้านักเรียนนับเพื่อน เราจะนับตั้งแต่เลขอะไรเป็นต้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ เรานับเลขศูนย์ไหมลูก ไม่ แสดงว่าจำนวนนับต้องเริ่มต้นที่เลขอะไรลูก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง infinity แสดงว่าจำนวนนับ ถ้าพูดดีๆแล้วจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มอะไรคะ ก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง จำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง เต็มบวกก็คือจำนวนนับเหมือนกัน คุณครูถามจำนวนนับเป็นจำนวนตรรกยะไหมคะ เป็น จำนวนนับ เป็นจำนวนจริงไหมคะ เป็น แผนภาพนี้ถ้าอยู่ใน อ่า mind map ของเรานักเรียนจะมองภาพออกเลยว่าเราสามารถแยกย่อยอะไรได้บ้าง โอเคนะคะ จำนวนตรรกยะมีอะไรบ้างนะ เศษส่วน ทศนิยมซ้ำ และอีกอันหนึ่งก็คือจำนวนเต็ม อ่ะ จำนวนต่อไปก็คือจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะมีอะไรบ้างคะ จำนวนอตรรกยะ อันแรกก็คืออะไรคะ พาย รูทสอง รูทสาม อันนี้เป็นจำนวนอตรรกยะ อะไรได้อีก อตรรกยะ รูทห้าได้ไหม ได้ รูทเจ็ดได้ไหม ได้ จำนวนที่เขียนอยู่ในรูป อ่า รูปแบบของรูทและถอดรูทไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะมีอะไรอีก อันที่สองก็คือทศนิยมไม่ซ้ำ ทศนิยมไม่ซ้ำมีอะไรบ้างคะ ทศนิยมไม่ซ้ำ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเจ็ด ไปเรื่อยๆ มีตัวซ้ำไหม ไม่ แสดงว่า อตรรกยะ เป็นจำนวนจริง ครูถามว่ารูทสามเป็นจำนวนอตรรกยะไหมคะ เป็น เป็นจำนวนจริงไหมลูก เป็น โอเคเนาะ อันนี้เราเข้าใจ สรุปจำนวนจริงแบ่งออกเป็นกี่แบบ สองแบบ จำนวนจริงมีอยู่สองอันก็คือจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ แค่สองอันแค่นั้นเอง มองภาพออกนะ โอเค คราวนี้เรามาดู เปิดหน้าแรกก็คือมาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า จงพิจารณาจำนวนที่กำหนดให้ เป็นจำนวนนับ ขีดเส้นใต้นะคะจำนวนนับตัวย่อของมันคือตัว n จำนวนเต็มจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะหรือไม่จำนวนเต็มตัวย่อของครูคือตัว i จำนวนตรรกยะตัวย่อคือตัว q จำนวนอตรรกยะตัวย่อคือตัว q prime นั่นเอง นักเรียนมาดูในตารางข้อที่หนึ่งตารางข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนให้คุณครูหน่อยจำนวนนับเขียนตรงนี้หน่อยนะคะจำนวนนับมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนี่คือจำนวนนับจำนวนเต็มซึ่งมีอยู่สอง สามแบบก็คือเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มอะไรคะเต็มศูนย์นั่นเองตัวต่อไปก็คือจำนวนตรรกยะตัวต่อไปก็คือจำนวนอตรรกยะอ้าวมาดูอันแรกนะคุณครูถามว่าศูนย์เป็นจำนวนนับไหมคะศูนย์เป็นจำนวนนับไหมลูกศูนย์เป็นจำนวนนับไหมไม่ศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะคะถ้าไม่ใช่นักเรียนเว้นว่างไว้ต่อไปศูนย์เป็นจำนวนเต็มไหมเป็นศูนย์เป็นจำนวนเต็มอะไรลูกเต็มศูนย์ถ้าใช่ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกในช่องที่ใช่ศูนย์ยังเป็นจำนวนอะไรได้ด้วยตรรกยะศูนย์ใช่จำนวนอตรรกยะไหมลูกไม่ใช่โอเคนะคะคราวนี้นักเรียนสังเกตดูมีทั้งหมดกี่ข้อคะสิบสามข้อลองไปทำดูพอทำแล้วข้อต่อไปเดี๋ยวคุณครูเฉลยให้การบ้านนะคะข้อสองถึงข้อสิบสามทำให้เรียบร้อย